สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรายังอยู่ไร่ทรัพย์ประยูรอยู่นะคะ ที่ไร่ทรัพย์ประยูรเนี่ยค่ะ มีนกด้วยค่ะเลี้ยงนกให้น้องให้เพื่อนๆมาดูนะคะ น่ารักน่ารักแต่อยู่ในกรงค่ะ แต่อยู่ในกรงนะคะ ต้องมีอาหารด้วยค่ะอาหารให้ น้องนกด้วยนะคะ มีอาหารให้น้องนกด้วยค่ะ แล้วมีกระต่ายด้วยค่ะแล้วมีกระต่ายให้ดูนะคะตอนนี้กระต่ายตกใจตื่นอยู่ค่ะ ต้องแอบดูไกลๆค่ะ ถ้ามีน้องกระต่ายด้วยนะมีอาหารให้น้องกระต่ายด้วยค่ะ ถ้ามีบรรยากาศ น่าเที่ยวเลยค่ะ มาที่เขื่อนป่าสักอย่าลืมแวะมาเที่ยวไร่ทรัพย์ประยูรนะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ เจ้าแม่ อากาศสวยๆค่ะ ไม่ไกลจากเขื่อนป่าสักนะคะ ที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ บรรยากาศสวยๆค่ะ ตกแต่งจัดสวนสวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติค่ะ และอีกที่หนึ่งของการท่องเที่ยวนะคะ ของเขื่อนป่าสักค่ะ อากาศสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมแวะมาเที่ยวเขื่อนป่าสักนะคะ ที่ไร่ทรัพย์ประยูรค่ะ มีร้านกาแฟมีอาหารตามสั่ง บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ สวย นะคะ จะมีสวนหย่อม ให้เราเดินเล่นนะคะ ทำสวนหย่อมน่ารักน่ารัก และมีอาหารปลาด้วยนะคะ ถุงละ10 บาท มีร้านกาแฟ ข้างหน้าจะมีร้านกาแฟค่ะ แล้วก็จะมี โรงอาหารมีร้านอาหารแบบ อาหารตามสั่งอะค่ะ เขามีให้ ค่ะบรรยากาศ จัดสวนได้น่ารักจริงๆค่ะ ก็มีโต๊ะนั่งให้นั่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องเกอร์พามาเที่ยวนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวไร่ทรัพย์ประยูรนะคะ มาที่เขื่อนป่าสักค่ะอย่าลืมแวะมานะคะ มาทางด้านเขาพระค่ะ ไร่ทรัพย์ประยูรอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ บรรยากาศโอเคเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ คลิปนี้น้องเกอร์ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดี